สวัสดีครับผมเพื่อนๆวันนี้นะครับผมพามาพบกับ CBR 500R นะครับผมรถคันนี้เป็นรถ ปี 2016 นะครับผมเป็นปีคศ16แท้ๆเลยนะครับ รถคันนี้เล่มหน้า 18 สวยไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็รถคันนี้เป็นรถบ้านฝากขายนะครับก็เลยอาจจะตั้งราคาไม่สูงนะครับผมรถคันนี้เปิดราคาขายอยู่เพียงแค่ 85,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเพราะว่ารุ่นน้องที่เขามาฝากขายเนี่ยค่อนข้างรีบใช้เงินนะครับ หรือถ้าจะจัดไฟแนนซ์ผ่อนได้ครับผมก็จะต้องวางดาวอยู่ประมาณ 30,000 บาทนะครับผมผ่อนอีกเดือนละประมาณ 2,000 ปลายๆ 3,000 ต้นๆประมาณนี้เดี๋ยวผมคำนวณให้นะเพราะว่า พอดีต้องใช้ไฟแนนซ์เจ้าที่เงินออกไวนะครับเพราะว่าเจ้าของรถต้องการรีบใช้เงินนะครับผมหรือตัดสดราคาเพียงแค่ 85,000 เท่านั้นนะครับผมรถคันนี้นะครับผมพามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกก็จะมีชิวหน้าด้านบนนะครับ ชิวด้านบนก็เป็นชิวแต่งนะครับทรงโหนกนะครับด้านหน้านี่เป็นยางดูโรนะครับยางเนี่ยแทบจะใหม่ 100% เลยนะครับขนอยู่เต็มดอกอยู่ลึกนะครับผม แล้วก็ มีปลายท่อเป็นทรงปลายดาบ Akrapovic นะครับซึ่งจริงๆปลายดาบเนี่ยพอมาอยู่กับเจ้า CBR 500ผมว่ามันก็สวยนะแล้วเสียงมันก็นุ่มเพราะทุ้มกำลังดีด้วยเสียงมันไม่ดังมากแล้วก็ไม่ได้เงียบเกินนะครับ แล้วก็รถคันนี้ยกท้ายมานะเพราะว่าถ้า CBR 500 ถ้าเราเห็นคันอื่นๆเนี่ย ท้ายมันจะต่ำๆนะครับคันนี้ยกท้ายแล้วก็มีป้ายพับ นะครับมีป้ายทะเบียนพับมีไฟเลี้ยวแต่งนะครับผม ยางหลังก็เต็มเหมือนกันนะครับยางหลังก็ ว่าง่ายดอกเต็มร้อยอ่ะแล้วยางใหญ่ด้วยยางเบอร์60นะเห็นไหมว่ามันจะเต็มซุ้มแล้วก็พอดีกับสวิงอาร์มนะครับ แล้วก็มีครอบ คาร์บอนกันรอยถังนะครับเพื่อนๆแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่เพียงเท่าไหร่วะ 28,000 นะครับ ไมล์อยู่เพียง 28,000 เท่านั้นนะครับผม รถสวยนะครับไม่ได้มีอะไร ก็เดี๋ยวผม ลงคลิปการขับขี่ของเจ้า CBR 500 ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ารถรุ่นนี้เนี่ยวิ่งเป็นยังไงอัตราเร่งอัตราอะไรเป็นยังไงนะครับผมก็อย่างที่บอกครับรถคันนี้ขออนุญาตขายด่วนนะครับผมขายตัดราคาเพียง 85,000 นะครับหรือถ้าจะจัดไฟแนนซ์นะครับก็ต้องดาวประมาณ 30,000 นะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็จัดไฟแนนซ์ก็จะผ่อนอยู่ตกเดือนประมาณ 3,000 เอ้ย 2,000 ปลายๆ 3,000 ต้นเดี๋ยวผมคำนวณทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับ โอเคงั้นขออนุญาตลาไปก่อนกับเจ้า CBR 500R คันนี้นะครับผมรถ ใครหาอยู่รีบใช้หรือมีเงินตัดสดนะผมบอกเลยราคานี้คุ้มมากนะครับกับรถที่สภาพอย่างนี้นะครับแล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะครับผม โอเคไปจริงๆแล้วสวัสดีพบกับโอมจากริมเลซุปเปอร์ไบค์นะครับผมมีอะไรติดตามหน้าเพจนะครับ ไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ
Girl, you got me shook from the way your body looks. You got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like I cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a man with your chest on your feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't ever press, you know it's next. She ain't fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Yeah, your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.